มาบัดนี้พี่น้องนะคะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งซ้ายเองก็ดีล่ะค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ฝั่งไทยก็ดี แฟนคลับ เอฟ ซี ของทางด้านอ่าคำหล้าลำละครพี่น้องนะคะเป็นจังไดแน่ตอนนี้หลังจากที่ว่าเจอดราม่ามาแบบหนักๆเลยก่อนหน้านี้พี่น้องนะคะตอนนี้เป็นไดถือว่าอ่าได้เห็นลาวเดี๋ยวมาเว้านะคะแล้วก็ออกมาไลฟ์สดมื้อวานนี้มื้อคืนนี้นะคะถือว่าเราก็คือจังว่าเราสดใสขึ้นหลายคักพี่น้องค่ะหลังจากที่ว่าพ้อกับกระแสดราม่าพี่น้องค่ะสำหรับกระแสดราม่าก็ถือว่ารุนแรงมากพี่น้องค่ะทัวร์ลงทางด้านอ่าสาวคำหล้าลำละครแบบเต็มๆนะพี่น้องเนาะแต่ว่ากันนี่ล่ะพ้องแต่มาฮอดมื้อนี้แล้วพ้องแต่มาฮอดมื้อคืนพี่น้องค่ะได้เห็นเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดนะคะเพิ่นสดใสขึ้นหลายกว่าเก่าแฮงพี่น้องนะคะเพิ่นกินข้าวเพิ่นนี่ล่ะได้เว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี ทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งซ้ายเองก็ดีหรือว่าสิเป็นทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี ฝั่งไทยก็ดีเพิ่นนี่ยิ้มร่าเริงเว้านัวหัวม่วนโอ้ยเห็นแล้วก็นี่ล่ะดีใจนำเพิ่นที่ว่านี่ล่ะเพิ่นกลับมาสดใสคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะทางบัดนี้เป็นไดได้เห็นมื้อหนึ่งพี่น้องนะคะเพิ่นนี่ล่ะหลังจากที่ว่าเพิ่นพ้อกับกระแสดราม่าเพิ่นได้เดินทางไปทำบุญพี่น้องค่ะแล้วก็เพิ่นได้มีการอ่าเฮ็ดคลิปออกมาให้เราได้รับชมรับฟังกันอยู่อยู่ช่อง YouTube อ่าคำหล้าลำละครพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่นี่ล่ะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปเบิ่งไปแยงนะพี่น้องเนาะเป็นอ่าไปกดติดตามนะคันห้าอยากสิสนับสนุนสาวคำหล้าลำละครก็สามารถเบิ่งคลิปนะคะไปเบิ่งคลิปในช่อง YouTube ได้เป็นหยังว่าตีกันห้าการที่ว่ายอดวิวหลายนะคะก็นี่ล่ะสิเฮ็ดให้เพิ่นมีรายได้หลายคือกันแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะคะตอนนี้ก็คิดว่ากระแสดราม่ากำลังสิลดลงนะคะกำลังสิเบิดไปนะคะก็อันนี้ล่ะก็ยังมีอยู่คนที่ว่าอ่าคอยอคตินะคะคอยอคติแบ่งเป็นสองฝ่ายนะคะก็ยังมีอยู่นะคะอันแต่ว่าก็คือจังหวะรับน้องนะคะเห็นทางด้านสาวคำหล้าลำละครเพิ่นสดใสขึ้นมากแล้วเพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นนะคะการนี่ล่ะเป็นกำลังใจให้สู่ฝั่งสู่ฝ่ายนะพี่น้องเนาะนะคะการนี่ล่ะได้เห็นมื้อวานนี้นะคะเพิ่นออกมาไลฟ์สดให้เฮาได้รับชมรับฟังกันนะพี่น้องนะก็ดีใจนำเพิ่นก็กินข้าวเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องนะก็เห็นเพิ่นยิ้มได้นะคะก็เชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็ยังเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าถึงแม้ว่าเพิ่นสิพ้อกับกระแสดราม่าเพิ่นว่านี่ล่ะเพิ่นว่าสำหรับสาวคำหล้าคันหากบ่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นอีหลีน่ะสิบ่รู้เด้นะคะว่าเรื่องใดถูกเรื่องใดผิดแต่ว่าก็บ่รู้นำเพิ่นนะคะว่านี่ล่ะเหตุผลของแต่ละคนมันบ่คือกันแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเพิ่นก็เอาเอาเหตุผลของแต่ละคนออกมาเว้านะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านบ่ว่าสิเป็นอ่าหมอลำทางด้านคณะหมอลำวงใหญ่เองก็ดีนะคะแล้วก็นี่ล่ะทางด้านอ่าสาวคำหล้าลำละครก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะก็นี่ล่ะขอให้กระแสดราม่าเบิดไปเร็วๆก็ชื่อว่ากำลังสิเบิดไปนะคะแล้วก็นี่ล่ะได้เห็นถึงอ่ารอยยิ้มที่สดใสนะคะกลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วนะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำเพิ่นนะคะก็นี่ล่ะคอยเบิ่งคอยแยงกันคือเก่านะคะพี่น้องนะคะก็นี่ล่ะรอติดตามผลงานเพิ่นตอนนี้เฮาก็สิเห็นว่าสำหรับทางด้านสาวคำหล้าลำละครเพิ่นก็สิออกมาเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เพิ่นล่ะเป็นส่วนมากนะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำเราต้องมารอเบิ่งว่าสำหรับผลงานเพลงบ่ว่าสิเป็นการ cover เพลงหรือว่าสิเป็นซิงเกิลนะคะเพิ่นสิมีการออกอ่าเพิ่นสิมีการปล่อยออกมาให้เราได้รับชมรับฟังกันบ่นะพี่น้องเนาะก็นี่นะแต่ว่าโอ๊ยมื้อวานนี้เห็นเพิ่นยิ้มแล้วแล้วก็เชื่อว่าสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็พากันโล่งใจนะคะพากันคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนนะคะสาวคำหล้าลำละครก็นี่ล่ะเลายิ้ม ยิ้มแบบคือจั่งว่าบ่เคยมีความทุกข์มาก่อนนะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะก็ถือว่า สุดยอดจริงๆสำหรับน้ำเสียงสาวคำหล้าลำละครนะ มาถูกทางอยู่สำหรับทางด้านอ่าหมอลำนะก็ถือว่ามาถูกทางอยู่แต่ว่าก็นี่ล่ะก็ต้องมารอเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะว่าเพิ่นสิอ่าไป cover เพลงบ่นะหรือว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดซิงเกิลใหม่ของเพิ่นบ่นะคะแต่ว่าได้เห็นเพิ่นอยู่บ้านอยู่ช่องนะคะได้อยู่นำครอบครัวแล้วเพิ่นสดใสแรงนะพี่น้องเนาะเพิ่นอ่ายิ้มแบบคือจั่งว่าล่ะพี่น้องเนาะเหมือนคนไม่เคยมีความทุกข์มาก่อนนะคะก็อย่าลืม นั่นล่ะเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะพี่น้องเนาะก็เดินหน้าทำบุญ ต่อไปเดินหน้าทำบุญฮอดแต่เพิ่นได้ไปทำบุญเพิ่นก็เฮ็ดคลิปลงมาให้เราได้อ่ารับบุญนะเพิ่นก็ว่าทำบุญมาฝากนะนำบุญมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งซ้ายเองก็ดี หรือว่าฝั่งไทยก็ดีพี่น้องค่ะก็คิดว่าอ่าเพิ่นสดใสก็มีทางด้านบ่ว่าสิเป็นพ่อกับแม่เพิ่นก็ดีนะที่ว่าคอยเบิ่งคอยแยงนะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะอ่าสนับสนุนสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเนาะถ้าลางคนก็ว่าช่องนี้อ่าเป็นหยังคือห่าลางเที่ยอ่า ห่าลางคนมาเขามาคอมเมนต์ได้ว่านี่ล่ะคันห่าเว้าเรื่องสาวคำหล้าลำละครสิบ่กดติดตามห่าลางคนก็ว่าเว้าเรื่องสาวคำหล้าลำละครหลายๆเด้อก็บ่รู้ว่าสิเว้าจั่งใดให้มันถูกใจแฟนคลับสู่ผู้สู่คนก็คือจั่งว่าล่ะพี่น้องจะทำคลิปทุกคนนะสำหรับสู่ผู้สู่คนสิเฮ็ดคลิปของทุกคนนะพี่น้องเนาะให้ให้แฟนคลับที่ได้รับชมรับฟังกันเพราะฉะนั้นนี่ล่ะสำหรับผู้ใดที่บ่มักนะสำหรับผู้ใดก็ตามที่บ่มักเขามาเห็นแล้วหรือว่าเห็นหน้าปกแล้วว่าเป็นสาวคำหล้าลำละครคันผู้ใดบ่มักนี่ก็เลื่อนผ่านแต่ว่าคันผู้ใดมักก็เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนำนะพี่น้องบ่ได้ว่าสิเข้าข้างผู้นั้นเข้าข้างผู้นี้เฮ็ดคลิปสาวคำหล้าแล้วสิเข้าข้างหน้าสาวคำหล้าลำละครบ่ได้ว่าสิเข้าข้างผู้ใดพี่น้องค่ะนี่ล่ะพยายามเฮ็ดคลิปสู่ผู้สู่คนให้ให้แฟนคลับที่ได้รับชมรับฟังกันเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ว่าสิเข้าข้างทางนั้นสิเข้าข้างทางนี้นะพี่น้องคือว่าเป็นกลางแน่นี่ล่ะบ่รู้ว่าอ่าสิต้องเฮ็ดจั่งใดให้มันโดนใจทุกคนคันหาบ่คือจั่งว่าล่ะพี่น้องนะคันบ่มักคลิปหรือว่าเห็นหน้าปกแล้วว่าเป็นสาวคำหล้าลำละครคันหาบ่มักนี่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะพยายามอย่าสิเข้ามาคอมเมนต์เพราะว่าเป็นหยังว่าติการที่ว่าเฮานี่ อ่าได้ไปเห็นได้ไปเห็นคอมเมนต์ที่ ประมาณแบบว่าลบๆค่ะก็สิบ่มีกำลังใจในการเฮ็ดงานแต่ก็สิพยายามปล่อยผ่านค่ะคันหาบ่มักก็เลื่อนผ่านคือจั่งว่าล่ะพี่น้องค่ะ คันห้ามักก็สามารถคอมเมนต์มามามาจากันได้นะพี่น้องเนาะนะคะนี่ล่ะคันห้าได้เห็นอ่าคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกนะคะก็นี่ล่ะแห่งเฟซให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันคือเก่าก็ support ทุกคนล่ะพี่น้องนะบ่ว่าสิเป็นทางใดอีกก็ดีนะ support ทุกทางนะก็นี่ล่ะอ่าสำหรับผลงานเพลงนะคะของทางด้านสาวคำหล้าลำละครก็ต้องรอนะก็คิดว่า เพื่อสิมีการเฮ็ดเพลงออกมาให้เราได้รับชมรับฟังกันอยู่ละไปนะพี่น้องเนาะเห็นคือจังว่ามีแววกำลังสิเฮ็ดเพลงนะคะว่าอ่าก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นซิงเกิลออกมาให้เราได้ได้ฟังกันหรือว่าเพิ่นสิไป cover เพลงปกติก่อนอ่าหน้านี้เพิ่นก็เฮ็ดอ่า cover เพลงของผู้นั้นผู้นี้แหน่ผู้ใดให้ไป cover เพลง cover เพลงอันใดเพิ่นก็ไป cover ส่วนเพื่อที่นี่น่ะอยากสิอ่าได้เงินแล้วก็ความฝันของเพิ่นก็อยากสิเป็นศิลปินนะพี่น้องเนาะอยากสิเป็นศิลปินนะนักร้องนะคะการนี่ล่ะอ่าพอตั้งแต่เพิ่นได้อ่ามาอยู่บ้านนะคะหลายๆคนก็สนับสนุนเพิ่นคือเก่าหลายๆคนก็ยังมีการโอนเงินนะเฮ็ดเป็นมาลัยบ่ว่าสิเป็นทางบ้านฮักเป็ดน้อยเองก็ดีก็ยังพากัน support เพิ่นอยู่คือเก่าเบิ่งคอยเบิ่งคอยแยงกันนั่นล่ะพี่น้องมาก็เป็นกำลังใจให้กันคือเก่านะบ่ว่าสิเป็นทางด้านฝั่งอ่าไทยก็ดีหรือว่าสิเป็นทางด้านฝั่งซ้ายก็ดีพี่น้องนะคะเพิ่นก็นี่ล่ะคิดว่าเพิ่นก็ยังสนับสนุนนะพี่น้องนะสนับสนุนกันคือเก่านะคะเป็นมนุษย์เหมือนกันพี่น้องเนาะกันนี่ล่ะฉะนั้นช่องสำหรับช่องนี้ก็พยายามสิสิเฮ็ดข่าวสู่คนนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับผู้ใดที่บ่มักคลิปนี้ก็เลื่อนผ่านนะอย่าสามารถคอมเมนต์เด้อนะพี่น้องนะอย่าสามารถคอมเมนต์นะว่าจังซั่นจังซี่นะพี่น้องนะก็พยายามนี่ล่ะสิเว้าข่าวของทุกคนนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ